สวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีพี่ฐิตติยพงศ์นะฮะนะครับเพื่อขอต้อนรับพี่ฐิตติยพงศ์นะฮะเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าเป็นหนึ่งนะคร
ครับผม คัรับ
บวันนี้นะครับพี่ได้มารับรถนะฮะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่สมาร์ทแคป Z นะครับนะฮะก็ที่โตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับต้องขอสอบถาม นะฮะความรู้สึกพี่ก่อนนิดนึงนะครับผม
ครับผม
วันนี้
รู้สึกดีใจครับมันออกง่ายดีครับ
นะฮะ พี่ทำอาชีพอะไรครับผม
ก็เกษตรกรด้วยแล้วก็ รับจ้างทั่วไปด้วยครับ
โอเคเป็นเกษตรกรแล้วก็รับจ้างทั่วไปนะครับผมแล้วก็ทำไมพี่ถึง เลือกที่จะซื้อรถ ที่นี่ครับ
ก็เพื่อนแนะนำว่ามันง่ายมันออกง่ายชัวร์เลยครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคคือก่อนหน้านี้เราก็มองหารถใช้อยู่ใช่ไหมครับพี่นะครับแล้วก็ตรงนี้พี่มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ครับครับผมครับ จันทร์โคราชเนี่ยครับ
โคราชเนาะอยู่ที่อำเภอ
ครับผม พระทองคำครับ
พระทองคำนะครับอยู่ที่พระทองคำนะฮะแล้วก็ตัวนี้พี่ทำสัญญาผ่านช่องทางไหนนะครับ
ออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทำสัญญาผ่านออนไลน์
สะดวกรวดเร็วดีครับ
โอเคงั้นคือสะดวกรวดเร็วนะฮะ
ครับผม
คือ confirm แล้วครับว่าสะดวกรวดเร็วในการทำสัญญาออนไลน์นะครับผมเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับพี่วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับพี่ฐิตติยพงศ์นะฮะที่เสียสละเวลามาที่นี่นะครับผมเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับผม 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 ครับ